อาร์ เอ็กซ์ จัดงาน ONEGERD First Anniversary ฉลองครบรอบหนึ่งปีผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้าน ONEGERD ONEGERD ผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านบรรเทาอาการกรดไหลย้อนในเครือบริษัท อาร์ เอ็กซ์ จำกัด ผู้จัดจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ชั้นนำของประเทศ นำโดยเภสัชกรชาญชัย อุดมลาภธรรม ประธานบริหารจัดงาน ONEGERD First Anniversary ฉลองครบรอบหนึ่งปีของการเปิดตัว และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เดินหน้าดูแลสุขภาพของคนไทยในยุคปัจจุบัน ที่ต้องเผชิญกับโรคกรดไหลย้อน โดยมีโอ๊ตปราโมทย์พรีเซนเตอร์ของแบรนด์ พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตรทางธุรกิจห้างร้าน และร้านขายยาทั่วประเทศ และผู้ทรงคุณวุฒิด้านสุขภาพเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ณ โรงแรมคาร์ลตันกรุงเทพสุขุมวิทค่ะ ภายในงาน ONEGERD First Anniversary ทางบริษัท อาร์ เอ็กซ์ ได้จัดเตรียมกิจกรรมพิเศษ เพื่อให้แขกผู้ร่วมงาน ร่วมสนุกมากมาย นอกจากนี้ยังได้แนะนำเคล็ดลับในการป้องกันโรคกรดไหลย้อน นำโดยเภสัชกรชาญชัยอุดมลาภธรรม พร้อมด้วยโอ๊ตปราโมทย์ผู้มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นโรคกรดไหลย้อน และแพทย์หญิงณภัสสรหรือหมอปุ๋ยเมฆ อีกหนึ่งศิลปินแขกคนพิเศษ มาร่วมพูดคุยแบ่งปันเคล็ดลับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนที่ถูกวิธี ซึ่งจุดประสงค์หลักของการถือกำเนิดขึ้นของผลิตภัณฑ์ ONEGERD ก็เพื่อเป็นหนึ่งตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของคนไทย จากการใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไปของคนในยุคปัจจุบัน ที่มีวิถีชีวิตอันเร่งรีบ และมักเข้านอนทันทีหลังรับประทานอาหาร ทำให้ต้องเผชิญกับโรคกรดไหลย้อนมากขึ้น ก่อนจะปิดท้ายด้วยไฮไลท์ของการเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปี ผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้าน ONEGERD ด้วย special stage สุดประทับใจจากโอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
ก็ในนามของบริษัท อาร์ เอ็กซ์ จำกัดก็ยินดีอย่างมากนะครับ ก็ขอแสดงความขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมมาร่วมงานในวันนี้นะครับ รวมทั้ง เอ่อ เดี๋ยวจะมีร้านขายยา แล้วก็ Modern Trade มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอ๊ต
ยินดีครับ
ที่มาปรากฏตัว แล้วก็เป็น เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนมาในงานนี้นะครับ
<laughs> ครับ
<laughs>
ยินดีมาก ๆ ครับ
คุณโอ๊ตก็เราเลือกจากพรีเซนเตอร์หลายคนนะครับ
ครับ
ที่มาในสินค้ายาวันเกิดของเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็ดูแล้วนี่คุณโอ๊ตนี่หุ่นหุ่นให้ครับ คือจากรูปร่างนี่น่าจะเป็นคนที่ทานเก่ง เลยคิดว่าอาการกรดไหลย้อนเนี่ยน่าจะเกิด แล้วก็จากที่ฟังมาดูก็
ครับ
นอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น user ด้วยใช้ยาเราแล้วก็ได้ผลนะครับ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คุณโอ๊ตเป็นคนร่าเริง
ครับ
พูดตรงแล้วก็ตรงไปตรงมาจริงใจด้วย
ครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้ตรงกับบุคลิกของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็บริษัทเราด้วย
ครับ
นะครับ เพราะเราบอกแต่ความจริงเราไม่โกหกนะนะครับมันยาของเราดีก็คือยาเราดี
ครับ ครับ
นะครับ รักษากรดไหลย้อนได้
ครับ
นะครับ วันนี้เลยดีใจครับที่ได้คุณโอ๊ตมาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ก็หวังว่าจะทำให้ยาของเราขายดีๆยิ่งขึ้น
ยินดีมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครบรอบหนึ่งปีแบบนี้แผนการตลาดหรือว่ากิจกรรมอะไรพิเศษจะมีเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ตอนนี้กิจกรรมก็มีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับ คุณโอ๊ตเองก็มีชื่อเสียงทางด้านออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ได้ยิง ad ยิงอะไรไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ มีการเล่าประสบการณ์ของการใช้ยาต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็ติดตามดูอยู่นะครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีครับ ไม่ผิดหวังกับพรีเซนเตอร์คนนี้ครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ครับ
อ่ะคะพี่โอนะคะตั้งแต่เป็นมาครบรอบหนึ่งปีแล้วยังไงบ้างคะ
ครับ ยินดีมาก คือ คืออันนี้น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับเราสุดๆ เพราะว่าเราอ่ะเป็นกรดไหลย้อนมา ถ้าย้อนไปเนี่ย น่าจะเป็นเกือบสิบปีแล้วครับคือตอนที่เริ่มเป็นครั้งแรก
อืม
แล้วก็ แล้วก็ต้อง ต้องทานยากรดไหลย้อนมาตลอด แล้วพอวันหนึ่งวันเกิดบอกว่า เอ้ยเนี่ยสนใจอยากให้พี่โอ๊ตพรีเซนเตอร์ เราก็ดีใจมาก แล้วก็แบบอยาก
ครับ
อยาก อยากเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์นี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่าเราได้ใช้จริง แล้วก็เวลาที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ เรา เวลาเราออกไปคุยกับคนอื่น หรือว่าออกไปตามงานต่างๆ เราก็อยากจะออกไปในฐานะที่เราเป็น user ด้วย คือเราใช้จริงๆว่า เฮ้ย ผมเป็นจริงๆ แล้วผมก็ใช้จริงๆ แล้วมันก็ได้ผลกับเราจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพูดกับคนอื่น เราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า โอเค ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เห็นพี่โอ๊ตบอกว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนมาเป็นสิบปี
ครับเป็นสิบปีแล้วฮะ
เราดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
คือต้องยอมรับว่าเราอะจะดูแลตัวเองไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าผมอะเป็นนักร้อง เป็นคนที่จะต้องทำงานกลางคืนตลอด
อืม
เดินทางทัวร์ต่างจังหวัด อาหารการกินบางทีเราเลือกเวลากินไม่ได้ครับ บางทีเราต้องบินเวลานี้เวลานี้เพื่อให้ไปทันงาน บางทีไปถึงเราก็ต้องขึ้นร้องเพลงแล้ว ไม่ทันจะได้กินเลย ลงเสร็จบางทีจะได้กินอีกทีนึงก็ไปตีหนึ่งตีสองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่กินก็ไม่ไหวเพราะเราก็หิว ก็เลยกลายเป็นว่าพฤติกรรมการกินของเราก็เลยผิดเพี้ยนไปหมด แล้วก็บางทีพอเราพอเรามันมันเลือกไม่ได้อะเราก็ต้องหาอะไรที่มาปกป้องเรา มาดูแลเรา แล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือพอได้มาใช้จริงก็รู้สึกประทับใจ
ครับ คือผมพกไปตลอด คือต้องมีติดกระเป๋าไว้ทุกกระเป๋า แล้วก็รถทุกคันจะพยายามเก็บไว้แบบซองเนี่ย สองซอง สามซองติดไว้ก่อนเลย เพราะรู้แล้ว เรารู้แล้วว่า โอเค วันเนี้ยเราต้องออกไปทั้งวันนะ งานเรากว่าจะถึงบ้านเที่ยงคืนน่ะ ถ้าเราไม่มียาเลยอ่ะ จะกลายเป็นว่าเราก็วิตกกังวลด้วย เพราะว่าผมต้องร้องเพลงตลอด เพราะเวลาเวลากรดมันมาแล้วทำให้เสียงแหบ
อืม
แล้วเราจะร้องเพลงไม่ได้ครับ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับตัววันเกิด
ครับ
ฝากคนไทยหันมาดูแลใส่ใจในเรื่องสุขภาพเพราะเอาจริงๆเหมือนกรดไหลย้อนตอนนี้เหมือนคนไทยก็เริ่มเป็นกันมากขึ้นด้วยอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ คือกรดไหลย้อนนี่เป็นอาการที่เกิดจากพฤติกรรมของเรานะครับ ยามีส่วนช่วยด้วย แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับพฤติกรรมของเราด้วย กินข้าวอาหารให้ตรงเวลา
ครับ
แล้วเวลาทานอาหารเสร็จก็อย่าเพิ่งเข้านอนนะครับ รอทิ้งเวลาสักสามชั่วโมงอย่างต่ำ แล้วก็ เอ่อเราถึงจะเข้านอนได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหาร เราจะไหลย้อนกลับไปตรงหลอดอาหารได้ ทำให้เรามีอาการปวดแสบปวดร้อน แล้วก็ มีอาการแสบร้อนกลางอกได้
ครับ
นะครับ เกิดจากกรดไหลย้อน แต่ถ้าเกิดมีอาการกรดไหลย้อนก็อย่าลืมวันเกิดนะครับ เพราะว่าชื่อนี้ก็ตั้งขึ้นมา
ครับ
ดูแล้ว ต้องการให้คนไทยทุกคนจำได้ง่าย
ครับ
นะครับ ว่า GERD ก็คือเป็นโรคเอ่อกรดไหลย้อนภาษาอังกฤษตัว
ครับ
GERD แล้วก็วันเกิดก็คือวันเกิดอ่ะทุกคนต้องมี
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ
มีอาการกรดไหลย้อนก็อย่าลืมวันเกิดครับ
พี่โอ๊ตฝากนิดนึงค่ะสุดท้ายฝากนิดนึง
ครับผม ก็อ่าดีใจมากครับแล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ ผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงกับการดำรงชีวิตของเราสุดๆเพราะว่าผมเองก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับ คือบางทีแล้วยาช่วยเราได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าตัวเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าอาหารที่เรากินน่ะบางทีเราเราเลือกไม่ได้ด้วยเวลาหรือว่าด้วยการทำงานแต่ละคนความเครียดก็ส่งผลอีกฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะ รู้รู้จักคือถ้าสมมติมันเกิดอาการแล้วอยากดูแลตัวเองก็ฝากด้วยครับวันเกิดครับลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมวันเกิดครับ